ป๊าดป๊าดละครเวที EP 43 นี่คือตื่นตาตื่นใจแท้ละเป็นภาพที่สวยงามแท้ละพี่น้อง ทีเซอร์เลยแสดงละครเนาะยุคเก่านะคะโอ้ยยุคกรุงศรีคือสิม่วนขนาด ตื่นเต้นกับดารารับเชิญอีกต่างหากนะคะ มีสะใภ้อีกต่างหาก โอ้ย แล้วก็มาฟังเพิ่นเว้าเรื่องการที่เดินทางมาเมืองนอกนี่เด้อสองสาวครูก้อง <laughs> กับน้อง เจนนี่ตื่นเต้นกับการนั่งเครื่องโดรนอยากมาเห็นหิมะนี่แหมเฮ้ยเนาะแต่ละก้าวแต่ละสเต็ปแต่ละมื้อ คิดอ่านมีแต่งานกับงานเนาะเงินกับเงิน พี่น้องเอ้ยประชุมวางแผนงานเนาะอย่าลืมว่าวันที่14อยู่ทางบ้านเขาก็มีงานเนาะ แม้กระทั่งอาร์ต กับแม็กซ์ลันฮอตมีงานคอนเสิร์ตนะคะอ่ะแยกกันสุดยอดลูกๆโตเกียวนะสำหรับพ่อมาเดินยุโรป2 วัน 3 วันไหมนะกลับไปวันที่19คือซิมอนคักพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้ยบอกเลยบ่เคยผิดหวังแต่ละ EP ยิ่งเป็นละคร เวทีเนาะ ดูแล้วก็มีความสุขนำนะคะ เบยภาพ วันนี้ เห็นแล้วทำให้แม่แม่ฟาวห้าวเด้อซื้อตั๋วเข้ามานะคะพี่น้องขาไปม่วนไปซื้อในกลุ่มในกัน แม่แม่หลายๆคนนะคะพลังรัก129 บาทถ้ามาในกลุ่มว่ามีผู้ใดบอซื้อตั๋วแล้วบ่ได้เบิงตอนเขาไลฟ์สดจ้าเทียมาย้อนทีหลัง <laughs> อันนี้ฝ่ายยุโรปเฮาเนาะ ว้ายเพียบ นะเพียบพร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุนพี่น้องขา นะเพื่อที่จะเป็นพลังกำลังใจเนาะให้กับโตเกียวโอ้ยปลาบปลื้มปีติแต่ละ EP พี่น้องขา นะคะ ละครตัวใหม่ก็ตามเข้ามาเรื่อยๆสำหรับเรานะโตเกียวแม่ๆก็พร้อมสนับสนุนทุกผู้ทุกคนที่เข้ามานะคะสำหรับ EP 43 นี้เนาะตอนนี้ก็ FC เข้ามาละ 3,700 กว่านะคะว้ายยังมีเวลา สุดยอด เอ๊ะแล้วคอนเสิร์ตยุโรปนี่ก็น่าจะมี EP พิเศษหรือว่ายังไงอะไรมาส่งเสียงกันหน่อยนะคะพี่น้องว้ายและสิ่งสำคัญ ปังปังเพลงบ่ม่วนเพลงบ่เพราะแต่ว่าติดหู บ่เงิดบ่เงิดบ่เงิดนะคะ <laughs> จะพุ่งทะยานเข้า400,000แล้วพี่น้อง เป็นบ่นะแล้วแถมผู้สนับสนุนเนาะยิ่งวันนี้ไปงานเปิด คลินิกนะคะของบอสโนต โบยไปเห็น บอสลูกแก้วนะเห็นทุกผู้ทุกคนนะคะที่มาร่วมงานตื่นมืดปิติเนาะนำเพลินคัก จริงๆนั่นคือความสุขนะกับการได้เห็นคนคนหนึ่ง ผลักดันเนาะสร้างผลงานแล้วก็ทุกคนเข้ามา ช่วยผลักดันนะคะในหัวใจด้วยความดีความน่ารักของเขาแหละพี่น้องคะเป็นศิลปินเนาะเป็นคน อยู่ในโลกออนไลน์นะคะสัจจะวาจาการกระทำ มันจะผลักดันและมันจะปกป้องตัวเองได้อย่างยาวไกล อันนี้ที่เราเห็นกันเนาะถึงแม้จะมีมารผจญนะมีคนมาป่วนปั่น ข้อเท็จจริงความจริงมันก็ปกป้องตัวเขาเองก็ดูกันไปละพี่น้องเนาะเฮ็ดสั่งใดได้สั่งสันก็ยังว่า นี่บ่พ้นหรอก